สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับอยู่กับช่วงเล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังวันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับ topic นะครับที่มีหลายคนสอบถามเข้ามานะครับก็คือระหว่าง iPhone XS Max นะครับกับ iPhone 11 นะครับเลือกซื้อตัวไหนดีนะเพราะว่าราคามือ 2 ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับก็คืออยู่ใน range ประมาณ 12,000 ถึง 15,000 บาทนะครับแล้วแต่ความจุแล้วแต่สภาพเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพูดให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับแล้วก็ซื้อเครื่องไหนดีถึงจะคุ้มค่านะครับกับเงินที่ลงทุนไปนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องของการเปิดตัวนะครับ iPhone XS Max เนี่ยเปิดตัวในเดือนกันยายนปี 2018 นะครับในขณะที่ iPhone 11 นะครับเปิดตัวในเดือนกันยายนปี 2019 นะครับซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะครับว่า iPhone XS Max เนี่ยเปิดตัวก่อน iPhone 11 1 ปีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสดใหม่นะครับความที่ออกหลังนะครับ iPhone 11 จะเหนือกว่าในตรงนี้นะครับส่วนเรื่องของ บอดี้และการดีไซน์นะครับบอดี้ของ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone 11 เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับ iPhone XS Max เนี่ยวัสดุด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกนะครับเช่นเดียวกันกับ iPhone 11 เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับจะต่างกันที่เฟรมของเครื่องนะครับที่ iPhone XS Max นะครับจะใช้เป็น stainless steel นะครับในขณะที่ iPhone 11 นะครับจะใช้เป็นอลูมิเนียมเฟรมซึ่งตรงนี้จะคล้ายๆกับ iPhone XR เลยนะครับก็จะคล้ายคลึงกันนะครับที่ใช้เป็นเฟรมแบบอลูมิเนียมนะครับส่วนในเรื่องของการดีไซน์นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะโมดูลกล้องนะครับโมดูลกล้องของ iPhone XS Max เนี่ยจะเป็นโมดูลแบบที่ใช้ใน iPhone X iPhone XS นะครับส่วนโมดูลกล้องของ iPhone 11 เนี่ยจะเป็นโมดูลที่ดีไซน์คล้ายๆกันนะครับกับ iPhone 12 นะครับก็คือ 11 12 เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกันเลยนะครับก็ในเรื่องของดีไซน์นะครับแล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าเพื่อนๆชอบดีไซน์แบบ iPhone XS Max หรือชอบดีไซน์แบบ iPhone 11 นะครับถัดมานะครับในเรื่องของหน้าจอนะครับหน้าจอของ iPhone XS Max นะครับมาพร้อมกับจอนะครับ Super Retina OLED นะครับ HDR10 นะครับขนาด 6.5 นิ้วนะครับในขณะที่จอของ iPhone 11 นะครับมาพร้อมกับจอแบบ Liquid Retina IPS LCD นะครับที่ความละเอียดแค่ HD เท่านั้นนะครับในส่วนนี้นะครับบอกก่อนเลยนะครับว่าในเรื่องของ Quality จอนะครับ iPhone XS Max เนี่ยเหนือกว่า iPhone 11 นะครับคือจอของ iPhone 11 เนี่ยมันเป็นจอที่ยกมาจาก iPhone XR เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ resolution นะครับเรื่องของเทคโนโลยีหน้าจอนะครับจะสู้ iPhone XS Max ไม่ได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบเอามาดูหนังนะครับดูซีรีส์ดูหนังหรือ เอามาแต่งรูปต่างๆเนี่ยผมแนะนำให้เลือก iPhone XS Max จะตอบโจทย์มากกว่า iPhone 11 นะครับเพราะว่า Quality จอเนี่ย iPhone 11 สู้ไม่ได้นะครับรวมถึงค่าความละเอียด PPI นะครับที่ iPhone XS Max นะครับจะมีความละเอียดของหน้าจอนะครับอยู่ที่ 458 ppi นะครับในขณะที่ iPhone 11 นะครับมีความละเอียดจออยู่ที่ 326 ppi เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงในเรื่องหน้าจอนะครับผมให้ iPhone XS Max ชนะไปนะครับในส่วนนี้นะครับผมเรื่องถัดมาครับเรื่องของ performance นะครับประสิทธิภาพนะครับ iPhone XS Max นะครับมาพร้อมกับชิป Apple A12 Bionic นะครับในขณะที่ iPhone 11 นะครับมาพร้อมกับชิป Apple A13 Bionic นะครับซึ่งด้วยความที่ออกหลัง 1 ปีนะครับได้ชิป Generation ใหม่กว่านะครับแต่ว่าทั้งคู่ก็ผลิตบนสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตรเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาจริงแหละชิป Apple A13 Bionic เนี่ยเป็นชิปที่ดีมากๆนะครับทุกวันนี้ชิป A13 ยังแรงอยู่เลยนะคือมันยังเล่นเกมลื่นอยู่นะครับจัดการพลังงานก็ดีนะครับมันจะค่อนข้างต่างกับชิป Apple A11 หรือ A12 Bionic ที่ผมยังรู้สึกว่าชิป A13 อ่ะมันคุมความร้อนได้ดีกว่า และแน่นอนครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมเนี่ย iPhone XS Max เนี่ยก็ยังเล่นได้ลื่นอยู่นะบน A12 นะครับ แต่ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าชิป A13 Bionic เนี่ยเล่นได้ลื่นกว่าแน่นอนนะครับ รวมถึงมันยังรองรับเกมใหม่ๆ ที่จะออกในอนาคตได้นานกว่านะครับ เพราะว่า generation ของชิปมันออกหลังนั่นเองนะครับสำหรับ iPhone 11 เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมแนะนำไป iPhone 11 จะดีกว่า iPhone XS Max นะครับถ้าคุณเป็นคนในเล่นเกมนะครับแบตเตอรี่ของ iPhone XS Max นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 3,174 มิลลิแอมป์อนะครับในขณะที่ iPhone 11 นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 3,110 มิลลิแอมป์นะครับในส่วนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าฟังจากสเปคแล้วนะครับมิลลิแอมของ iPhone XS Max เนี่ยเยอะกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงๆนะครับบอกเลยว่า iPhone 11 แบตอึดกว่าเยอะนะครับก็เป็นเพราะ 1 เลยนะครับชิป Apple A13 Bionic ที่ผมบอกไปว่ามันจัดการพลังงานได้ค่อนข้างดีนะครับ2นะครับเป็นที่ในเรื่องของ resolution จอนะครับที่แค่ระดับ HD เท่านั้นนะครับมันก็กินพลังงานน้อยกว่านะครับ3ในเรื่องของขนาดจอนะครับ 6.1 นิ้วนะครับบน iPhone 11 นะครับมันก็ไม่ได้จอใหญ่อะไรมากมายนะครับเลยทำให้ 3 อย่างนี้รวมกันจึงทำให้ iPhone 11 เป็น iPhone ที่แบตเตอรี่อึดมากๆ ถ้าใครเคยใช้น่าจะรู้นะครับว่า iPhone 11 เนี่ยแบตโคตรอึดนะครับในส่วนของเรื่องของแบตเตอรี่นะครับก็ต้องบอกเลยว่ายกให้ iPhone 11 ชนะไปนะครับและนอกจากที่แบตเตอรี่จะอึดแล้วนะครับระบบชาร์จเร็วของ iPhone 11 เนี่ยรองรับถึง 18 วัตต์นะครับในขณะที่ iPhone XS Max รองรับแค่ 15 วัตต์เท่านั้นนะครับแต่ว่าเอาจริงๆต่างกัน 3 วัตต์ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะอันนี้ก็เป็นสเปคที่เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับและเรื่องของกล้องนะครับมีประเด็นให้พูดถึงนะครับกล้องเนี่ยกล้องหลักของทั้งคู่นะครับเอางี้ก่อนนะกล้องหลักของทั้งคู่เนี่ยใช้กล้องหลักตัวเดียวกันนะครับก็คือ main camera ความละเอียด 12 ล้านเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับสเปคกล้องขนาดเซ็นเซอร์ต่างๆเท่ากันหมดนะครับจะต่างที่ second camera นะครับหรือเลนส์ตัวที่ 2 ที่แตกต่างกันนะครับ iPhone XS Max เนี่ยให้ second camera มาเป็นเลนส์แบบ telephoto นะครับความละเอียด 12 ล้าน ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆใช้ซูมนะครับใช้ถ่ายคนบ่อยๆ หรืออาจจะเรียนในห้องมหาลัยห้องใหญ่ๆ อาจจะซูมกระดานอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยก็เลือก iPhone XS Max ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับแต่ว่าทุกวันนี้มันเรียนออนไลน์ไงเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะซื้อ iPhone XS Max ที่มีเลนส์ซูมไปทำไมถ้าคุณเป็นนักเรียนนะครับแต่ว่าโอเคแหละ ถ้าไม่ได้ใช้การซูม ไม่ได้ใช้เลนส์ Portrait บ่อยๆเนี่ยผมแนะนำว่า iPhone 11 จะเหนือกว่า เพราะมันมีเลนส์ Ultra Wide ให้ใช้งานครับ เพราะว่าเลนส์ตัวที่ 2 ของ iPhone 11 เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มุมมองการรับภาพเนี่ยกว้างถึง 120 องศาเลยนะ ซึ่งมันเป็นเลนส์ Ultra Wide ที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เลนส์ Ultra Wide ของ iPhone เนี่ยส่วนใหญ่จะกว้างทุกๆ รุ่นเลย รวมถึง iPhone 11 เองก็กว้างเหมือนกันนะครับ คือถ้าให้สรุปในเรื่องของกล้องง่ายๆเลยนะครับ กล้องหลังเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้เลนส์ซูม ถ้าไม่ได้ใช้การถ่าย Portrait บ่อยๆ ผมแนะนำกล้องของ iPhone 11 เหนือกว่า เพราะเลนส์ Ultra Wide มันสามารถ create มุม ที่มันแปลกๆได้นะครับ รวมถึงเราเวลาเราถ่ายรูปแล้วเราไปเจอสถานการณ์ที่มันแบบเราไม่สามารถถอยหลังได้แล้วเนี่ยไอเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยในตรงนี้นะครับผม รวมถึงกล้องหน้าก็มีความแตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือกล้องหน้าของ iPhone XS Max เนี่ย 7 ล้านพิกเซลนะครับ ในขณะที่ iPhone 11 นะครับอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ก็มีความละเอียดของพิกเซลที่เยอะกว่านะครับ ก็คือใช้เซ็นเซอร์คนละตัวกันนะครับ รวมถึงงานวิดีโอนะครับ iPhone 11 สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้สูงสุดถึง 4K นะครับ ในขณะที่ XS Max นะครับถ่ายได้แค่ Full HD เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคที่แตกต่างกันในเรื่องของกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับผม ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับเหมือนกันนะครับรองรับที่ 4G LTE เหมือนกันทั้งคู่นะครับยังไม่รองรับ 5G เนาะสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับผมมาถึงช่วงสรุปนะครับสรุปเลยนะฮะสรุปเลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นคนประเภทแรกก็คือประเภทที่ชอบดูซีรีส์ดูหนังนะครับใช้งานในเรื่องของจอเน้นคุณภาพของจอก็แนะนำให้ไปซื้อ iPhone XS Max นะครับจอใหญ่ 6.5 นิ้วนะครับเทคโนโลยีจอดีนะครับเล่นได้เลยสำหรับ iPhone XS Max ส่วนกรณีที่2นะครับเป็นกลุ่มคนที่เน้นเล่นเกมนะเล่นเล่นเกมเป็นหลักเลย ผมแนะนำให้เลือกชิป Apple A13 Bionic บน iPhone 11 จะดีกว่า Apple A12 Bionic อยู่พอสมควรนะครับ จากที่ผมใช้งานมาเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าชิป Apple A13 อ่ะมันค่อนข้างคุมความร้อนนะครับ คุมเรื่องของแบตเตอรี่ได้ดี แล้วก็แบตไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะสำหรับ Apple A13 และอีกอย่างหนึ่งคือ iPhone 11 เนี่ยแบตเตอรี่อึดนะครับจอมันไม่ได้แบบ resolution เยอะ ถ้าเป็นสายเล่นเกมนะครับผมแนะนำให้เลือก iPhone 11 เลยนะครับผมแล้วก็กลุ่มคนประเภทที่3นะครับก็คือเรื่องของกล้องนะครับถ้าไม่ได้ใช้เลนส์ซูมนะครับถ้าไม่ได้ใช้ถ่ายคนบ่อยๆ ก็แนะนำให้เลือก iPhone 11 เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเน้นถ่ายใช้เลนส์ซูมบ่อยๆ เน้นถ่ายคนบ่อยๆ ผมก็แนะนำให้เลือก iPhone XS Max นะครับก็ประมาณนี้ถ้าให้สรุปการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับแต่ถ้าส่วนตัวผมนะ เอาจริงเลือกยากเหมือนกัน แต่ว่า คือผมชอบจอของ iPhone XS Max ไง แต่ว่าผมก็แอบเสียดาย CPU แล้วก็กล้อง Ultra Wide นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้สรุปแล้วถ้าเป็นผมเองนะ ผมคงเลือก iPhone 11 นะครับ เพราะว่า 1 แหละมันได้ชิป Apple A13 ที่ผมบอกว่ามันโอเค แล้วก็ 2 คือแบตเตอรี่มันอึดมากนะครับ เท่าที่เคยใช้มา แล้วก็ 3 คือเลนส์ Ultra Wide มันสนุกในการถ่ายรูปนะครับ มันไม่เหมือนเลนส์ซูมที่ส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกด subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ